Yeah, I'm fine.
เอาเลยครับตามมานี่ลูก
Hang on!
มันไม่เห็นมันไม่เห็น ลูกดอกยิงโจ้โอ้โหยิงไปไหนวะเนี่ยโจ้เออเอาว่ะ จึ๊กเดี๋ยวดิยิงแม่งรัวๆดิเอาดิเอาดิ รัวได้อยู่เอาอ๋อรัวก็ตายเลยครับเนี่ย ดีอยู่นะ มัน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 พูดเยอะครับยิงเข้าไปยิงเข้าไปครับไม่ต้องเกรงใจครับดูดิเออกระนำไปกระนำ แม่งเอ้ยกระสุนหมด อุ้ยแม่งมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยลบ ชิบหายเอ้ย ลบเลยลบเลยครับ Ashley เร็ว เฮ้ยโอ้โหโดนกระทืบ ไม่ไหวละต้องของจริงละ ขอขอหน่อยแล้วกัน เออหือซ้ำหัวเออหือเออหือเอาดิเอาดิเตะเข้าหัวนี่ถีบหน้าให้ ถีบหน้ามาถีบหน้ากลับ ทิ่มไม่ตายโอ้โหโดนถีบอีกหนึ่งทีเกาะแตกครับทีนี้ เลือดออกตึ้มเข้าหัวยิงแม่งเลยแม่งแปลงร่างอีกยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าหัวตาย ไอ้ตัวนี้ต้องเจอ ลูกดอกอาบยาพิษ โจ้เรียบร้อยครับ ไม่ตายเหรอวะ จึ๊กเข้าหัว จึ๊กเข้าตัวตายครับสามทีล่วงฮะ เอาแม่งแปลงร่างอีก โอ้โห กูจะเสียบ มึงวุ่นวายกับกูจริงๆเลยพวกมึงเนี่ย ตายซะตายคู่แหละ นี่ไงนอนไปซะสวัสดีครับคุณลุงเอายังไงล่ะคุณลุงเอานัดเดียวอุ้ยปืนนี้ดีว่ะ ปืนกระดกหน่อยครับเอาเอาเอาไม่เล่นไฟดิ ไม่เล่นไฟอะไรคุณยาย ยิงเขายิงเขาหัวอย่างเดียวเอาดิป่ะ แม่งชักกระตุกอีกแล้วแม่งเอ้ยแม่งมาแล้วครับ งั้นต้องเจอนี่ดับฝัน ลูกซองดับฝัน โป้งโป้งเข้าหัวโป้งโป้งเป้งเป้งแม่งมันเป็นอะไรโอ้โหแม่งโคตรถึกเฮ้ยโอ้โหโดนได้ไงวะ กดกันแล้วนะเว้ยเอ้ยกูกันแล้วฮัลโหลกูกันกูกันแล้วลุงอย่าเล่นเลยไฟอ่ะ แปลงร่างอีกโอ้โหเสียบเรียบร้อยครับ ฉีดยาคลายเส้นให้เขาหน่อยฮะ กล้ามเนื้อเขากระตุก ไหวปะเนี่ยไหวชิวไหวชิวเออไหวชิวไหวชิวเออ เฮ้ยเฮ้ยมันใจเย็นโอ้โหจะยิงอย่างนี้เลยเหรอ เข้าหัว ยิงเข้าไปเออเข้าหัว ล่วงครับ ไม่มีการแปลงร่างฮะคนนี้ยิงยิงเข้าไปยิง เอาตายครับแปลงร่างไหมว่าแล้วแปลงร่างฉีดยาเอาฉีดฉีดยาฉีดยาฉีดไม่ทันแม่งฉีดไม่ทันหัวแตกไปแล้ว เอาแม่งมาเยอะจัดทิ้งอาวุธ อย่าขยับ บึ้มแม่งเลยเรียบร้อยอุ้ยโดนครับ ชิบหายแล้วปิดปิดปิดแม่งตรงนี้ก่อนเลย ใจเย็นครับโอ้โหชึบโอ้ยเฮ้ยเอาจากกันซะหน่อย ใจเย็นอย่าอย่ากระตกกระตักอย่าวิ่งเข้ามาเออกระนำเออเออเข้าไปเข้าหัว ไปแปลงร่างด้วยนี่ไงเข้าโอ้โหแปลงร่าง เอาระเบิดไปให้ ไปแปลงไกลๆซะ ยิงเข้าหัวเรียบร้อยครับตาย เฮ้ยลูอิสโอ้โหญาติก็เยอะจัด ยิงเข้าไปเข้าหัวเออยิงตัวยิง แม่งกระสุนหมดไอ้บ้าเอ้ย ยิง ยิงเข้าไป ขอของเลยเพื่อน เออหือถีบเข้าหัวครับเข้ากำแพงตายไหม โอ้โหแม่งชักกระตุกเยอะฉีดยาซึบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน เอ้ยแม่งมาพอดี มาอะไรขนาดนั้นเอ้ยโอ้โหโดนแล้วแม่งสับเข้ากลางหลังเลยครับ ไม่หลังดีไหลดิ กินไปเลย ข้อหายิง ยิงแล้วฟันฟันแล้วยิงยิงแม่งมั่วหมดอ่ะอืม มาดิ ยิงโอ้แม่งมาเลยครับ เออยิงเข้าไปยิงยิงยิง แม่งเอ๋ยชักกระตุกแล้วฉีดยาอือหือคลายเส้นนิดนึง โอเคในการพาวเดอร์ครับแม่งมาว่ะแต่เย็นอือหือเรียบร้อยครับเอาหัว ไม่มีการแปลงร่างแน่นอนครับ โอเคมันขึ้นไปข้างบนปล่อยมัน เฮ้ยยายโอ้โหน่ากลัวชิบหาย คุณยายน่ากลัวจัดไปตามมาก็เหรออืม มีไหมของแม่งแปลงร่างครับคุณยายเฮ้ยชีดอือหือเรียบร้อยครับ ดีนะฮะ กันอุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยจะกันโอ้โหมาแล้วครับบึ้ม ออกมาครับพี่ใหญ่เขามาแล้วงานนี้ มีดทำครัวอ่าผมปิดไปก่อนเลย หลบก่อนแป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่งกระทืบกูเออหลบได้เอาให้ เอาไปเลยคุณลุงคนเดียวเออคนเดียวเลยเสียวๆ อีกที เออโดนไปอีกทีครับเอาแถมแถมแถม เอออย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออจัดให้อีกหนึ่งช็อต เออซ้ำด้วยลูกซองลูกซองเรียบร้อยครับ นอนคุยกับลากกระม่วงฮะนอนยิ้มไปแล้ว เก็บของก่อนครับ แม่งโอ้มาว่ะเอาลีออนเร็วรีบไป ฮะโอ้โหแม่งมาเรื่อยๆครับโอ้ย ไปเลยครับตัวใครตัวมันฮะ จะไปก็ไปเร็วๆเร็วๆเร็ว โอเค